ทำผมกันค่ะ เมื่อเช้านี้นะคะเปิ้ลไปซูเปอร์มาร์เก็ตมาก็คือตั้งใจว่าจะไปซื้อแชมพูสระผมเพราะว่าแชมพูอันเก่าเนี่ยของเปิ้ลหมดแล้วนะคะ ก็เลยไปที่ร้านวัตสันอ่า ก็เลยได้ตัวนี้มานะคะ นี่ คือยังไม่เคยใช้มาก่อนนะคะ ก็กะว่าจะลองดูว่ามันดีไหม เห็นเขาเขียนว่าเป็น moisturizing treatment repair นะคะ เพราะว่าผมมันเนี่ยเสียหนักมากเลย ถึงแม้ว่าจะได้ตัดออกไปแล้วนะคะ แต่มันก็ยังมีความเสียอยู่อะทุกคน แต่ที่สำคัญคือเราไม่ได้ได้มาแค่แชมพูสระผมนะ เราได้อย่างอื่นมาด้วย ทุดุงนี่ อันนี้นะคะเป็นของลิเซ่นะคะ เป็นสี Forest Khaki นะคะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าเนาะ แล้วก็สีเขาจะออกเขียวๆแบบนี้นะคะ เป็นคนที่ชอบทำสีผมออกเขียวน้ำเงิน เทา แต่ว่าสีเทาเนี่ยมันหลุดง่าย มันก็เลยไม่ค่อยทำนะ ก็เลยมาเน้นเป็นสีเขียวสีน้ำเงิน สีออก dark dark เป็นคนไม่ค่อยชอบผมทองนะคะ ตามชาร์ตผมเนี่ยเขาก็บอกว่า ผมเปิ้ลน่าจะประมาณนี้เนาะ ไม่แน่ใจ <laughs> มันก็น่าจะออกมาแบบเข้มอยู่นะ โอเค หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งนี่ก็คือสีนี้ขาดไม่ได้เลย นะ อันนี้เป็นสีเบอร์กันดีนะคะ เบอร์กันดี คือเปิ้ลเป็นคนที่ชอบทำสีผมสองสีในหัวเดียว <laughs> ก็คือด้านในอ่ะเปิ้ลจะเป็นสีแดงนะ รู้สึกว่าชอบสีแดงเป็นพิเศษนะคะ ก็จะเอาผมสีแดงไว้ด้านในนะคะ แล้วก็ผมสีออกแบบแฟชั่นออกเอ่อเขาเรียกอะไร ผมสีเข้มอะค่ะ ไว้ด้านนอกนะคะ ซึ่งเวลาม้วนผมมันจะสวยมากทุกคน ก็เลยติดใจนะคะ ชอบสไตล์แบบนี้ อันนี้ของเลฟลอนนะคะ สีเบอร์สี่แปด แล้วก็ชาร์ตสีที่เขาให้มาเนี่ย เห็นไหมอะ มัน มันก็ดูแดงนะ แต่ก็ต้องลองดูนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเปิ้ลจะใช้ สีผมที่เป็นแม่สีแดงเลยของ ของที่ไทยอ่ะ เออเปิ้ลซื้อที่ร้านทำผมที่เป็นขายเกี่ยวกับอุปกรณ์เกี่ยวกับการทำผมทั้งหลายนะคะ เขาจะมีแม่สีแดงขาย แต่อันนี้มันไปซื้อที่วัดสันเนี่ย มัน มันไม่มีขายอะทุกคน <laughs> มันก็มันจะมีแต่แบบที่เป็นแบบแบรนด์พวกอย่างนี้นะคะ เจ้ากล่องเขียวเนี่ยนะคะ ราคา เจ็ดสิบสี่จุดเก้า ฮ่องกงดอลลาร์นะคะ เจ็ดสิบสี่จุดเก้า ก็ตีซะเจ็ดสิบห้าเนาะ อ่า ก็ประมาณ สามร้อย บาท ประมาณ สามร้อย บาท อืม ส่วนอันนี้นะคะของ Revlon เนี่ยราคาอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดเก้า นะคะ ก็คือตีซะ สี่สิบ ฮ่องกงดอลลาร์ก็ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทเนาะ ก็ถือว่าราคาไม่แพงนะ อันนี้ก็ ก็แพงอยู่ <laughs> ยังหาที่ถูกกว่านี้ไม่ได้นะคะ โอเค ส่วนแชมพูสระผมอันนี้ที่ว่าตั้งใจไปซื้อมานะ ราคา ห้าสิบแปดจุดเก้า มันลดราคาอยู่นะ จริงๆมันราคาแพงกว่านี้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ สองร้อยสี่สิบ บาท ประมาณ สองร้อยสี่สิบ บาท โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปทำผมกันเลย ก็เดี๋ยวเบิ้ลจะทำข้างในก่อนนะ ที่เป็นสีแดง นี่ถ้าบิดขวดได้คือบิดแล้ว <laughs> โอเค ขวดนี้รีไซเคิลได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราต้องเอาไปทำความสะอาด เราก็มาแบ่งผมนะคะ คือเปิ้ลอาจจะชอบแบ่งผมแบบเป็นฟันปลาอย่างนี้นะคะ ด้านหลัง มันเก๋ดีเวลาเราม้วนผมอะค่ะ มันจะเหมือนมี เขาเรียกอะไรอะ เหมือนมีเลเวลของมันนะนะ เออ เพราะฉะนั้นมันก็จะแบ่งแบบซิกแซกแบบใช้นิ้วเนี่ยแหละค่ะแบ่ง นี่ อันนี้นะคะก็จะเป็นด้านใน ก็จะแบบ ด้านในก็จะน้อยหน่อยนะ จะให้ จะให้ผมเข้มด้านนอกอะมันเยอะกว่านะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะดูแบบแรงเกินไปอะ เออ แต่ถ้า แต่ถ้าใครชอบแบบสีจัดๆแรงๆก็ ก็ได้นะ แบ่งได้เลยตามชอบนะคะ อืม น่าจะได้แล้ว เสร็จแล้วนะคะ ก็เพิ่งก็จะมัดส่วน ส่วนบนตรงนี้ไว้ เพราะว่าข้างบนนี้เราจะทำอีกสีหนึ่งนะ มัดไว้ก่อน โอเค ไปลุยกันเลยค่ะ ใส่ถุงมือก่อน ถุงมือของเลฟลอนที่ที่เขาให้มานะ มันจะ มันจะไม่ได้มีแป้งอยู่ข้างในนะคะ ก็ถ้าใครแบบกลัวแบบ มันติดมืออ่ะ ก็สามารถใส่แป้งได้ มันจะช่วยให้ไม่ ไม่หนึบมือนะคะ พร้อมแล้ว เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใช้เสื้อตัวเก่าเรา เนื่องจากมันเป็นน้ำนะทุกคน มันก็จะกระจายตัว ยากกว่าแบบโฟมนะคะ ต้องอาศัยความชำนาญนะ แต่ว่ามันก็ชินแล้วอะ ทำ ทำผมเองบ่อยมาก อันนี้คือเรามองกระจกในห้องน้ำอยู่นะ ตรงโคนเนี้ยมันก็จะใส่ แล้วก็ขยี้ กลิ่นก็แบบ แรงอยู่นะ ไม่มีกลิ่นหอม กลิ่นแบบ กลิ่นแบบเหมือนแอลกอฮอล์เลย กลิ่นฉุนๆเลยอะ ไม่มีกลิ่นของ <laughs> น้ำมัน เอ่อ เขาเรียกอะไร ไม่มีกลิ่นของน้ำหอมเลยนะคะ เดี๋ยวจะดูว่าแขนเราจะแดงไว้ด้วยไหม นี่นะ แล้วก็เช็คดูว่ามันทั่วไหม ที่เอียง ที่เอียงตัวนี่คือ กลัวมันเลอะเสื้อนะคะ จริงๆก็เสียดายเสื้อเหมือนกันนะ อยู่ที่นี่ไม่ได้มีเสื้อสำหรับทำผมโดยตรงนะ แต่มันก็ต้องเลอะอยู่แล้วแหละ <laughs> แต่เราแค่แบบเสียดายไม่อยากให้มันแบบว่าเลอะเยอะอะ มันอาจจะเน้นแบบให้แบบว่าละเลงให้ทั่วก่อนนะคะ คือให้ทั่วหมายถึงว่า ให้มันแบบครอบคลุมทุกพื้นที่ก่อน มันอาจจะมีบางส่วนที่มันยังไม่ได้โดนน้ำยา แต่ก็ยัง อย่าไปอย่าเพิ่งไปแบบว่าลงน้ำยาแบบ จุด จุดนั้นจุดเดียวจนชุ่มนะ เพราะว่าบางทีอะ ถ้าเกิดว่าน้ำยามันไม่พอขึ้นมาเนี่ยมันจะซวย มันจะซวยนะทุกคน มันจะสีผมมันจะกระดำกระด่างนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราแบบ เอ่อ ละเลงให้ทั่วก่อนน่ะ อย่างน้อยอะมันก็ มันก็ทั้งหัวมันก็แบบ เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ คือจะไม่มีจุดไหนที่มันแหว่ง อย่างมากมันก็อาจจะแค่แบบว่าเส้น เส้นผม เอ่อ สีติดไม่สม่ำเสมอ แต่มันก็ดูเหมือนเป็นสีเดียวกันอะเวลา เวลามันล้างออกมาแล้วอะ มันจะไม่ใช่แค่แบบ มันจะไม่ใช่แบบว่า ฝั่งซ้ายสีหนึ่ง <laughs> ฝั่งขวาสีหนึ่งอย่างเงี้ย เอ่อ มันจะเป็นสีเดียวกันที่ทั่วกัน ทั้งหัวนะคะ แต่สีมันอาจจะไม่สม่ำเสมอทั้งเส้น อันนั้นก็ไม่เป็นไร ไม่มีใครมานั่ง จ้องแบบซูมดูสีผมเราขนาดนั้น นี่นะคะ อ่ะ อย่างเงี้ยก็คือ อ่ะ มันละเลงทั่วละ คราวเนี้ย คราวเนี้ยมันก็จะมาตรงที่โคนนะ ก็จะใช้วิธีก้มลงไปนะคะ จะเห็นไหมอ่ะ ก้มลงไป อ่า ใช่ก้มลงไปแบบนี้ อย่างนี้นะคะ เวลาเราใส่โคนอ่ะ เราจะรู้สึกได้อยู่แล้วว่ามันแบบ โอ้ มันชุ่มแล้วนะ ตรง ตรงโคนเส้นผมอะไรอย่างเงี้ย มันจะรู้สึกอุ่นๆเลยแหละ หันหลังให้ดู แบบนี้นะ เรารู้สึกว่าสีมันเข้มเนาะ สงสัยจะออกมาเป็นแดงแบบแดงเข้มแน่เลยอะทุกคน ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เช็คผม อันนี้ต้อง ขอใช้กระจก เช็คผมก็คือ เราจะดูว่ามันเนี่ยทั่วทุกเส้นผมหรือยังนะ ก็จะใช้วิธีนี้แหละ แหกๆดู <laughs> เรียกว่าแหกไหมอะ พูดได้ไหมอะคำเนี้ย เอ่อ แหวกแหวก แหวกก็เหมือนกันนะ ก็จะใช้วิธีแบบว่าบี้บี้อาบี้บี้แล้วกัน บี้บี้ดูนะ ว่าแบบเส้นผมมัน ชุ่มทุกทั่วทุกอนูของเส้นผมหรือยังนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ม้วนค่ะ ก็เอาอันนี้แหละ มาหนีบไว้ อ่า แค่นี้เองเสร็จแล้ว นี่เป็นแบบปั๊มโฟมทุกคน มันจะใช้ง่ายกว่านะ หุยเขาทำดีมากเลยอะทุกคน พอหมุนปากขวดเสร็จแล้วอะมันจะดังแบบดังแป๊กอะ คือเข้าล็อกพอดีเลย มันก็จะใช้ถุงมืออันเดิมนะคะ เพราะว่าเปิ้ลไม่ได้ซีเรียสว่า สีแดงมันจะไปติดสี <laughs> สีข้างนอกนะคะ คือก็ ก็ ก็ติดก็ไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆ ก็เก๋ดีนะคะ ไม่คิดมาก <laughs> โอเค เราก็มาละเลงส่วนที่เหลือกันเลยค่ะ อันนี้มันเป็นขวดแบบบีบแล้วนะ มันก็จะไหลออกมานะคะ ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นขวดปั๊ม จริงๆไม่ใช่ขวดปั๊มนะ มันแบบบีบอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นแบบว่า โฟมออกมา เออ ตอนแรกก็คิดว่า อ๋อ เป็นขวดปั๊มเหรอ เปล่า มันกดไม่ได้นะทุกคน มันต้องบีบเอาแบบนี้ค่ะ แล้วก็บีบอย่างนี้ แล้วก็ละเลงที่หัว เฮ้ย ง่ายดีอ่ะ แบบนี้ชอบชอบ เออ แบบว่าไม่ต้องไปปั๊มเปิมให้มันยุ่งยากนะคะ เออ ง่ายดี ชอบแบบนี้ <laughs> อันนี้นะคะ กลิ่นแรง หืม กลิ่นแรงกว่า กว่า เอ่อ เลฟลอนอีก กลิ่นแรงมาก โอ้ย แสบจมูกเลยอะ เดี๋ยว ขอเปิด เอ่อ พัดลมดูดอากาศหน่อยนะ มันอาจจะมีเสียงของพัดลมหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ไหวอะค่ะ กลิ่นแรงมาก นี่ ก็ละเลงไปเลยนะคะ เหมือนเดิม อันนี้จะทำง่ายกว่าอันเมื่อกี้อีกนะ โอ้ยทุกคนเละเทะ คือ ข้อสำคัญเลยนะ ของการบีบอันเนี้ย ห้ามทำอย่างนี้แล้วบีบ ไม่งั้นมันจะออกมาเป็นน้ำแบบนี้เลย เห็นปะ เห็นปะ เออ คือไม่ควร <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาบีบก็คือจะต้อง เอ่อ ไม่ให้น้ำมันมากองอยู่บริเวณ หัวนะคะ เขาเรียกอะไร บริเวณปากขวด ก็คือบีบแบบนี้ มันก็จะเป็นโฟมนะ ออกมา อุ๊ย แต่เราชอบนะ อันนี้ ใช้ง่ายดีนะคะ แสบตา สนุก สนุก ทุกคนดูแขนดิ เละ ก็เช็ดออก ล้าง ล้างมือออกได้นะ แล้วก็หูนะคะ มันก็จะใช้มือนะคะ เช็ดนี่แหละ มันก็ มันก็ไม่ได้ออกยากนะทุกคนเนี่ย เนี่ยค่ะ หลุดหมดแล้ว คือสีพวกเนี้ย มัน มันถูกทำมาไม่ให้ติดผิวหนังอยู่แล้วนะ ถ้าเราไม่ได้ทิ้งไว้แบบโหนานมากๆ ตอนนี้ก็สระผมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาไดร์ผมกันค่ะ เนี่ยค่ะ เปิ้ลจะใช้ผ้าอันนี้นะคะในการซับน้ำ คือมันดีมากอะทุกคน มันแบบช่วย มันช่วยซับน้ำได้ดีมาก แล้วมันก็จะมีกระดุมข้างหลังแบบนี้นะคะ เวลาเราสระผมเสร็จแล้วเราก็เกี่ยวแบบนี้นะคะ แล้วจริงๆแล้วอะเราแบบทิ้งไว้สักประมาณ สิบนาที สิบห้านาทีอย่างเงี้ยค่ะ พอเวลาแกะออกมานะทุกคน คือผมมันจะมาจนแบบเกือบแห้งอะ เป่าแป๊บเดียวก็คือแห้งแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราไดร์เลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าจะได้เร็วเนาะ อันเนี้ย ไอ้ ไอ้ที่คลุมหัวแบบนี้นะคะ มัน มันแบบที่ไทยก็น่าจะมีนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเปิ้ลซื้อมาจากเวียดนาม อ่า ตอนแรกเปิ้ลใช้ครั้งแรกอ่ะ ก็คือซื้อจากเวียดนาม แล้วก็เปิ้ลก็ชอบ พอเปิ้ลไปเวียดนามครั้งที่สองก็ซื้อมาอีกนะคะ น่ารักด้วย เป็นหูกระต่ายด้วยทุกคน โอเค ไดมันจะช้านิดนึงนะ เพราะว่าตัวมันเล็กมาก เสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่ ก็สี ถูกใจตามที่ต้องการเลยนะคะ ก็คือเป็นสี น้ำตาลเข้มนะคะ ไปจนดำเนาะ แต่ก็ไม่ได้ดำสนิทนะคะ จะเป็นออก ออกหม่นเขียวๆนิดนึงนะคะ ไม่รู้ว่าในกล้องจะมองเห็นหรือเปล่า นี่นะคะ ส่วนด้านในอะค่ะ มันไม่ค่อยแดงเลยอะทุกคนดูดิ มา อ่ามันก็ออกเหลือบๆแดงๆนะคะ แต่ว่ามันอยากได้แบบแดงสดค่ะ ปกติแล้วมันจะใช้แม่สีแดง แต่ว่าที่นี่ไม่มีขายเนาะ มันก็เลยจะทำแบบ ผมแบบสีแดงสดๆอะค่อนข้าง ยากนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ แต่ว่าสีผมข้างนอกเนี่ยถือว่าพอใจมากๆเลย ถ้าทำผมสีเข้มเนี่ยมันก็จะ ดูแบบ สุขภาพดีตลอดนะคะ ต่อให้ผมเสียมันก็จะมองไม่เห็นว่าผมเสียนะ อันนี้ก็คือผมมันเสียมากๆนะ แต่ก็มันก็กลบความเสียของผมเนี่ยได้หมดเลยนะ นอกจากว่าเราจะไปแบบว่าไปจับไปดึงมันเงี้ย มันก็จะติดนะ เดี๋ยวเปิ้ลต้องขอตัวไปจ่ายตลาดก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้จะหกโมงเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวตลาดวายนะคะ ไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย